ช่วงนี้ไม่ค่อยอยากจะใช้อะไรมารบกวนใบหน้าทำให้ใบหน้าเกิดสิวนะคะยิบเลยจะใช้ตัวกันแดดจินแทนรองพื้นเลยนะคะ เพราะว่ากันแดดจินตัวนี้นะคะ มีทั้งกันแดดรองพื้นแล้วก็บำรุงในตัวด้วยนะคะ มี SPF ห้าสิบ PA บวกบวกมีสารบำรุงทำให้หน้าดูขาวกระจ่างใสด้วย ลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดี ทาให้ดูครึ่งหน้านะคะ เทียบกันชัดๆเลยระหว่างข้างที่ทาและข้างที่ยังไม่ได้ทานะคะ จะเห็นความแตกต่างชัดเจนมากๆ ตัวนี้นะคะ ตอนใช้จะทาแค่ตัวเดียวจบเลย หน้าของเราจะดูฉ่ำวาวเหมือนสาวเกาหลีมากๆ เนื้อครีมของเขาจะเป็นสีเนื้อ เป็นเนื้อ ซี ซี ครีมนะคะ บางเบาปกปิดแบบธรรมชาติมากๆ ไม่วอกแล้วก็ไม่ลอยอย่างแน่นอนค่ะ แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลุคนี้ไม่ได้ใช้รองพื้นเลยนะคะ ใช้แค่กันแดดจินตัวเดียวจบเอาอยู่อย่างแน่นอนนะคะ มันดีมากๆเลยนะคะ พี่สาวจ๋าอย่าลืมไปหาซื้อกันดูนะ